มันได้ตั้มโยดทิ้งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถุงเอาถุงเลยถุงเลย
เอาถุงถุงมาให้เอาเปมาเปมา
ถุง
ไปเอาเปมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมาก่อนลงมาก่อน เกิดมันไม่เปีย
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
เรื่องต่อครับผม
นึ่งต่อนึ่งทำไมครับต้องทำไมต้องนึ่งครับ
ครับผม ให้มันสุกครับผม อืม
ให้มันสุกครับผม
อืม
ให้พี่มันใบตองมันติดมันมันเอาใบตองเข้าไปเป็นรังมันด้วย
อืม เออ
อ๋อข้างข้างล่างเนาะ
น้ำหันหลัง นี่ เป็นแหง
ทีมงาน นี่ตีล่าครับ ผ่านคนเดิมรังที่สาม
เนี่ยเนาะพอแล้ว
ถึงไหม
มันเหยียบเสียบบัด
หางเก่ากูจะไหน
ใส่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 มาใส่มาใส่มาใส่มา
โอ้ ขึ้นไปใช้คนเดียว โอ้ย
ไม่ไม่ได้ยินเสียงเลยพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แก้ให้ก็ดี
อย่างที่ไงที่ไง เดี๋ยวให้พี่ตัดหัวโอ้ยยังไงเนาะปอ ใกล้ลงไปบ่
คือหาขยับให้เร็วขึ้น ขึ้นถึงน้อยอ่ะ
กิ่งไม่ใหญ่พี่กิ่งเล็กๆแต่สี่หนึ่ง
ฮะ
สองสาม
ไม่ไม่ไม่
สี่กับกล้วย
เอ๊ะมันออกมานักเดี๋ยวก่อน ออกมานักอยู่บนหัวเลยอะเดี๋ยว
ใช่หมายถึงกิ่งมันอะ
ดู เนี่ยมันบินอยู่เนี่ย เนี่ย
ไม่มันมันมันจับอยู่ข้างบนเฉยๆมีสามสี่ตัวนะ ตอนนี้ไม่มีละฝั่งนี้นะไม่มีเลย กิ่งมีอยู่หนึ่งสอง สามกับข้างล่าง
ขึ้นไปพอทางบนดีๆก่อนเนอะก่อนจะตัดอ่ะ
ตัด
ขึ้นไปพอเงาบนดีๆก่อน
ง่ายมันน้อยบ่บะมันตั้งลงไปบ่บะ
ก็ลงมา
เนาะ
ที่หาขยับขึ้นแล้วจริงบอกว่า
ง่ายมันน้อยบะ
ว่ามันสื่อมันไปสื่อมันด้วยพอลักษณะก่อน
น้อย
ไปกล้วยก่อน
โอ้ตั้มที่ไปดิ้นนักนะ แม่มันนักเฮ้ยอยู่บนนี้นักบ่เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้เว้ยอ่านี่ ไงล่ำเฮ้ยโยดเฮ้ย โอ้ย มันได้ตั้มโยด ทิ้งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถุงเอาถุงเลยถุงเลย
เอาถุงถุงมาให้เอาเปมาเปมา
ถุง
ไปเอาเปมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมาก่อนลงมาก่อน นุ่มหัวกันนะ
เฮ้ยอย่ามาถ่ายพุงผมดิ
ดึงออกดึงง่ายมันออกแล้วก็ทอก
เออก็ตัวนี้
นั่นแหละที่ตัวเออห้ามปาก
บ่เชียงบ่ให้ไหนี่บ่ให้
บ่เสี่ยงบ่เสี่ยงเอ้ยมาให้มาให้มาให้
เออผมให้เด้อ เชียงบ่
อืม อืม
แล้วเมื่อกี้แบ่งให้เปิ้ลไปนะก็ ของไข่มันไว้ในไง
บ่สุดยอดจะได้ป่อเอาได้เขาเอาผมได้เขาเอาได้
แน่นแท้
<laughs> ของแต้มจะของปลอมเหรอมูนี่
ที่เอาต่อ แล้วอู้รู้แล้วจะอู้กันเข้าใจอ๋อ
อืม นี่ก็
แกเอาคนเดียว
วันหลังผู้ช่วยจะไปเอาคนเดียวแล้วเนาะ
แกเอาคนเดียว
เอาไปได้เอามุม
อืม
<laughs> ไม่ได้กะ
ไม่เก่งไม่ใช่เก่งหรอก
กระจอกอ่ะแค่นี้กะเมื่อกี้ที่เปิ้ลว่านะ
ยานะ นับ นับได้น้ำเอาคนเดียวนะป่อตีหูมันออกเห็นนะมือติดเอาไปห่างนะติเจ้าแด่จำพอติเก้าลำไยแน่เนาะ
อืม ไม่ใช่วันนั้นเมื่อกี้อะเมื่อกี้อะเปิ้ล ไม่ใช่เมื่อกี้เปิ้ลว่ากระจอกนะ
เออครูโทรว่ากระจอกไอ้นี่หมอทอนี่เก็บไปเอาได้กับเมาเก่าเออเบิ่มปอเดี๋ยวมาเห็น
แค่นี้นะ
เอาไม่เป็นเนาะกระจกว่าเอา
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เรื่องอย่างเบิ่ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตั้มเอามาอีกอันไง
อืมอ๋อ นี่